นักลงทุนอาจเทขายหุ้น พันธบัตร อสังหา แต่จะส่งผลดีต่อคริปโต สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk กับผม zacknowbody ครับผม ขอต้อนรับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ ที่ติดตามข่าวสารของ Cryptocurrency ครับ รวมถึงต้อนรับน้องใหม่ทุกคนด้วยนะฮะเข้าสู่วงการนี้นะครับผม ก็วันนี้นะฮะมีข่าวดีๆมาอัปเดตฮะเกี่ยวกับ การคาดการณ์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของคริปโตนั่นเองนะครับผมที่มีการคาดการณ์ว่ามันอาจจะ เขาเรียกว่าราคาพุ่งสูงได้ในปีนี้ครับนะอาจจะสวนทางกับตลาดอื่นๆมาดูกันนะฮะ หัวข้อข่าวครับ CEO กองทุนยักษ์ใหญ่เตือนครับนักลงทุนอาจเทขายหุ้นพันธบัตรอสังหาริมทรัพย์นะครับในปีนี้นะแต่ว่าอาจจะส่งผลดีต่อ Cryptocurrency นั่นเองนะครับหัวหน้ากองทุน Hedge Fund รายใหญ่ของสหรัฐครับเชื่อว่าการล่มสลายของตลาดหุ้นในปีนี้ครับจะเป็นแรงกระตุ้นที่สำคัญทำให้ราคาของ Bitcoin เนี่ยมีความผันผวนน้อยลงในอนาคตครับผมตามที่บล็อกโพสต์ล่าสุดครับนายแดนมอร์เฮดครับ CEO ของ Pantera Capital นะครับ กล่าวว่าการก้าวเข้ามาลงทุนกับ Bitcoin ของสถาบันการเงินและมูลค่าตลาดของ Bitcoin ที่เพิ่มสูงขึ้นในปัจจุบันจะช่วยลดความผันผวนให้กับเหรียญคริปโตเบอร์หนึ่งของโลก เราได้ผ่านพ้นวิกฤตตลาดหมีที่ติดลบมากกว่า 80% ไปแล้วถึง 2 ครั้งซึ่งผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะถูกทิ้งให้กลายเป็นเรื่องราวของอดีตและตลาดหมีในอนาคตจะเริ่มต้นขึ้น จะเริ่มตื้นเขินขออภัยนะฮะจะเริ่มตื้นเขินมากขึ้นเรื่อยๆโดยใน2ครั้งก่อนหน้านี้ตลาดคริปโตได้มีการปรับฐานลดลง 61% และ 54% ตามลำดับครับมอร์เฮดกล่าวและให้เหตุผลว่าตลาดหมีในปัจจุบันนะฮะได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับและ Bitcoin เนี่ยกำลังจะเคลื่อนย้ายเข้าสู่วัฏจักรช่วงขาขึ้นรอบใหม่ครับโอ้โหนี่เป็นข่าวกาวเรื่อง <laughs> ใช่ไหมเนี่ยแต่ถ้ามันเป็นข่าวจริงๆมันดีนะเป็นเรื่องจริงมันดีมากนะครับ ในอีก 6-12 เดือนข้างหน้าตลาดคริปโตมีแนวโน้มที่จะเห็นช่วงขาขึ้นครั้งใหญ่เนื่องจากนักลงทุนต่างเริ่มแห่กันพาเดินออกจากตลาดหุ้นพันธบัตรและอสังหาริมทรัพย์ครับ นายมอร์เฮดเนี่ยยังตั้งข้อสังเกตด้วยว่าราคาบิตคอยน์ในช่วงต้นเดือนเมษายนนั้นต่ำกว่าแนวโน้มการเติบโตแบบยกกำลังในรอบ 11 ปีอยู่ถึง 56% ครับซึ่งเขากล่าวว่านี่ถือเป็นระดับที่หาดูได้ยากครับสำหรับบิตคอยน์ครับผม ในขณะที่ รายงานนี้นะฮะมีรายงานนี้เกิดขึ้นนะครับในข่าวนี้นะฮะก็มีการซื้อขายกันอยู่ที่ 41,341 ดอลลาร์ฮะกับ Bitcoin นะฮะเพิ่มขึ้น 4% ครับ ก็ ถือว่าช่วงนี้ราคาจะยังทรงๆอยู่ประมาณนี้เนาะ 40,000 41,000 นะฮะมีลงไป 39,000 บ้างแล้วก็กลับขึ้นมานะครับ แต่ถ้าว่ายังไงก็ยังคงลดลงมากกว่า 4% ครับจากระดับราคาของเมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนนะครับผม ก็มีรูปกราฟให้ดูนะฮะเป็นเขาเรียกว่าเป็น11 ปีนะเป็นเทรนด์11 ปีในช่วงNovember นะฮะช่วงเดือน พฤศจิกายนนะ ก็ ถ้าตามกราฟนี้จริงนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นตามข่าวนี้จริงเนี่ยอย่างที่คุณมอเฮดว่าเนี่ยว่า Bitcoin จะกลายเป็นขาขึ้นแล้วนะครับผมว่า เราอาจจะได้เห็นราคาสวยๆอย่างที่กูรูหลายๆท่านเนี่ยเขาพูดเอาไว้นะครับคือไม่ได้อยากให้เชื่อทั้งหมดแต่ว่าถ้ามัน มีความหวังแล้วมันเป็นไปได้นะมันขึ้นไปเกิน 50,000 แล้วมันกลับไปที่ 60,000 หรือมันขึ้นไปแตะแสนได้เหมือนที่ กูรูบางท่านได้พูดไว้เนี่ยผมว่ามันจะเป็นอะไรที่ดีมากนะจะเป็นปีทองของหลายๆคนนะครับ คนที่รอได้เท่านั้นนะที่จะแบบ success นะครับในตลาดนี้นะเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยรอไม่ได้ก็ขายทิ้งนะ cut loss ทิ้งกันไปหมดแล้วนะครับจะเหลือเพียงส่วนน้อยเท่านั้นครับที่จะเก็บไว้และถือไว้จริงๆนะครับยังไงก็ เสพข่าวกันอย่างมีสตินะครับผมก็พยายามจะเอาข่าวดีๆมาอัปเดตให้ได้ฟังกันนะครับเผื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนได้นะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับรบกวนนะกดไลค์กดแชร์เยอะๆหน่อยฮะให้เพื่อนๆได้ดูข่าวไปด้วยกันนะครับและคุณยังสามารถ support ช่องนี้ได้ครับผ่านการเติมค่าชานมไข่มุกครับนี่เลยฮะผ่านทาง True Money Wallet ทาง K-Bank แล้วก็ทาง Cryptocurrency โดยการเลื่อนลงไปใต้คลิปครับจะมี Wallet Address อยู่นะฮะสามารถโอนมาได้ทั้ง USDT แล้วก็ BUSD นะครับและที่สำคัญ อย่าลืมครับกด Subscribe กดกระดิ่งครับคนละ1ครั้งพอกดครั้งเดียวครับและคุณจะเห็นคำแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆนะฮะอัปเดตในช่อง zacknowbody ครับผมช่วยกดนะฮะ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อที่คุณจะติดตามหลายคนผมเห็นเข้ามาดูนะครับคนเข้ามาดูเยอะมากเลยแต่ไม่ยอมกด Subscribe กดกระดิ่งครับก็จะไม่เห็นก็จะพลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับผมยังไงฝากด้วยนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ 8 โมงเช้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ